ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเรา เรามีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปก่อนนะคะ
2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 2 ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้น โดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา มัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 29 หรือใครจะสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมาก และปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้น มัดไว้เสียก่อน แล้วจึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านนั้นได้ ใครไม่อยู่ฝ่ายเราก็ต่อต้านเรา และใครไม่รวบรวมไว้กับเรา ก็ทำให้กระจัดกระจาย ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา โยบบทที่ 1 ข้อที่ 10 พระองค์ไม่ได้ทรงกั้นรั้วรอบตัวเขา ครอบครัวของเขา และทุกสิ่งที่เขามีอยู่เสียทุกด้านหรือ พระองค์ได้ทรงอวยพรงานที่มือเขาทำ และฝูงปศุสัตว์ของเขา ได้ทวีขึ้นในแผ่นดิน 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น โยบบทที่ 3 ข้อที่ 25 ถึงข้อที่ 26 เพราะสิ่งที่ข้ากลัวก็มาเหนือข้า และสิ่งที่ข้าครั่นครามก็ตกแก่ข้า ข้าไม่สบายใจเลย และข้าไม่สงบ ข้าไม่ได้หยุดพัก แต่ความวุ่นวายได้มาหา มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 17 มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 15 เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 7 เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมาร แล้วมันจะหนีท่านไป กาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติ โดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง เพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อครับ
ค่ะขอบคุณมากคุณพระเจ้านะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าคริสตจักรที่มีชัยชนะคริสตจักรที่มีชัยชนะก็คือคริสตจักรที่มีสุขภาพดีเป็นคริสตจักรที่กล้าสอนพระวจนะแห่งความจริง กล้าที่จะสอนเรื่องผิดศีลธรรมกล้าที่จะสอนเรื่องการเงินกล้าที่จะสอนเตือนเรื่องการทำบาปตักเตือนคนบาป แล้วก็เป็นคริสตจักรที่เปิดโอกาสให้คนรับใช้ กล้าที่จะเปิดโอกาสให้ของประทานต่างๆในการรับใช้พระเจ้าทุกของประทาน ทุกคนที่มีใจปรารถนาที่อยากจะรับใช้ เราก็จะต้องเปิดโอกาสเราก็จะเช็คดูว่าพี่น้องของเรามีของประทานอะไรด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเรามีของประทานอีกอย่างเราก็ไปทำอีกอย่างคริสตจักรผู้เชื่อก็จะไม่มีวันเจริญเติบโต หรือสุขภาพดีในฝ่ายวิญญาณเขาก็จะไม่มีคริสตจักรที่มีสุขภาพดีเป็นคริสตจักรที่เปิดโอกาสให้คนรับใช้พัฒนาเขาแล้วก็ให้ชีวิตของเขานั้นนะรับใช้พระเจ้าได้เมื่อเขาได้มีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพี่น้องเหล่านั้นก็จะมีสุขภาพดี พี่น้องเหล่านี้ก็จะมีกำลังมีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงก็ไม่ได้สลับซับซ้อนเหมือนคนที่ออกกำลังกาย ถ้าเขากินแล้วก็นอนอย่างเดียวเขาคงจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแน่นอน ขอบคุณพระเจ้านะคะการที่คริสตจักรสอนพี่น้องให้รับใช้เปิดโอกาสให้ทุกของประทานในการปฏิบัติรับใช้เรากำลังให้พี่น้องมีสุขภาพดีเรากำลังให้คริสตจักรมีสุขภาพดีนั่นเองเพราะฉะนั้นคริสตจักรจะต้องสนใจผู้คนสนใจของประทานสนใจคนในหลายรุ่นในคริสตจักรไม่ควรจะมีคนรุ่นเดียววัยเดียวเพศเดียว <laughs> ควรจะมีหลายๆรุ่นมีหลายๆวัยมีหลากหลายของประทานคนรุ่นใหม่ก็เพิ่มคนรุ่นเก่าก็มีทั้งวัยเด็กมีทั้งทารกวัยเด็กมีทั้งยุวชนเยาวชนอนุชนวัยหนุ่มวัยสาวมีวัยกลางคนมีวัยผู้ใหญ่มีวัยชราวัยวุโส นะคะ นี่คือครอบครัวนี่คือคริสตจักรที่แท้จริงต้องสนับสนุนการเติบโตฝ่ายวิญญาณคริสเตียนจะไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณถ้าคริสตจักรไม่กระตุ้นฝ่ายวิญญาณกระตุ้นให้พี่น้องอธิษฐานกระตุ้นให้พี่น้องถวายเวลากระตุ้นให้พี่น้องอ่านพระคำกระตุ้นให้พี่น้องถวายสิบลดกระตุ้นให้พี่น้องมานมัสการกระตุ้นให้พี่น้องถวายชีวิตถวายของประทาน กระตุ้นพี่น้องในการประกาศสร้างสาวกนี่คือคริสตจักรที่มีชัยชนะและพี่น้องก็จะชนะและคริสตจักรจะเป็นคริสตจักรที่มีสุขภาพดีด้วยฉันดีใจที่เห็นพี่น้องชิโลมีแผนกต่างๆโดยที่ฉันเองก็ไม่ได้ไปลำบากวิ่งหน้าวิ่งหลังชนนั่นชนนี่เป็นนางเอกแล้วก็มีครอบครัวเราท่านนั้นที่รับใช้ไม่ใช่เลย แต่ฉันเห็นว่าพี่น้องในคริสตจักรกระตือรือร้นในการที่จะปลดปล่อยของประทานตัวเองปลดปล่อยในการที่จะรับใช้ตั้งแต่เด็กเลยมีทั้งรุ่นเด็กๆนะฮะยุวชนเยาวชนอนุชนวัยหนุ่มวัยสาวและทั้งคนทุกเพศทุกวัยใครก็แล้วแต่ที่ต้องการพัฒนาและต้องการเติบโตเข้มแข็งเราจะเปิดโอกาสให้เขารับใช้ แม้ไม่เพียงเปิดโอกาสนะคะกระตุ้นนะคะไม่ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจในโบสถ์กระตุ้นฝ่ายวิญญาณพี่น้อง นี่คือหลักการคริสตจักร คริสตจักรจึงมีชัยชนะคริสตจักรจะไม่ซบเซาคริสตจักรจะไม่ล่อแร่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ไม่ใช่คริสตจักรต้องเจริญ ต้องก้าวหน้าถ้าคริสตจักรเจริญมันหมายถึงชีวิตของพี่น้องเจริญ แม้ว่าพี่น้องจะยังไม่ได้มีเงินหลายร้อยล้านแต่ว่าถ้าเราเติบโตฝ่ายวิญญาณเรากำลังมั่งคั่งฝ่ายวิญญาณมันมีอนาคตมากกว่าไหม คำว่าเจริญรุ่งเรืองมันไม่ได้เกี่ยวแต่กับเงินมันเกี่ยวข้องกับสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน มันเกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณที่มั่งคั่งมันเกี่ยวข้องการเติบโตเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรให้กับผู้เชื่อมันเกี่ยวข้องกับการที่เรารู้ว่าเราคือใครคริสตจักรหมายถึงอะไรผู้เชื่อหมายถึงอะไรหมายถึงใคร ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าและเราก็ลุกขึ้นตอบสนองพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็เราจะเป็นผู้ชนะเรามีสุขภาพดีในฝ่ายวิญญาณเราจะเติบโตและเข้มแข็งคริสตจักรก็จะเป็นคริสตจักรไม่ป่วยไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ใช่คริสตจักรเนอร์เซอรี่หมายความว่ายังไง อ่อนแอมีแต่คนป่วยฝ่ายวิญญาณคริสตจักรจะต้องเป็นคริสตจักรที่เป็นกองทัพของพระเจ้าเป็นคริสตจักรที่เข้มแข็งและกล้าหาญทุกคนที่เข้ามาบรรยากาศไม่ใช่แต่ชีวิตที่หดหู่ชีวิตที่น่าสงสาร แต่เป็นชีวิตที่กระตือรือร้นหิวกระหาย มีแต่ปลาเป็นไม่ใช่ปลาตายมันเกี่ยวข้องกับการเปิดใจกับการให้สร้างการเตรียมธรรมิกชน เพื่อคนของพระเจ้าพรักพร้อมที่จะกระทำการดีเพื่อพระเจ้า เพื่อชีวิตของพี่น้องที่เข้ามาในคริสตจักรเขาจะมีชัยชนะเขาจะเติบโตเมื่อเขาเติบโตเขาก็ชนะเมื่อเขาชนะเขาก็จะเป็นผู้ครอบครอง มารซาตานแตะต้องเขาไม่ได้ เราอย่าไปคริสตจักรชอบนินทาคนอื่นชอบปาร์ตี้เรื่องเนื้อหนังชอบทำตามใจปรารถนาไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ยอมให้พี่น้องปฏิบัติรับใช้ ไม่ยอมเสริมสร้างไม่ยอมสร้างเขาในการที่จะลุกขึ้นในการปฏิบัติรับใช้เขาก็จะป่วยฝ่ายวิญญาณได้ขอบคุณพระเจ้านี่คือคริสตจักรที่มีชัยชนะ เราจะเห็นการฟื้นฟูเราจะเห็นการเติบโตเราจะเห็นคริสตจักรนะคะมีพลัง พลังแห่งความตายหาได้ชัยชนะคริสตจักรไม่มันเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลที่มาเชื่อพระเจ้าด้วย ภาพรวมก็คือกลุ่มชนของพระเจ้าที่เรียกว่าคริสตจักรคริสเตียนทั้งการที่เรารู้ว่าเราเป็นคริสตจักรของพระเจ้าด้วยก็คือเป็นอวัยวะของพระคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะเราจะมีชัยชนะเหนือศัตรูนะคะในมัทธิวบทที่12ข้อ29ถึง30หมายความว่ายังไงหมายความว่าการดำเนินชีวิตของเราในโลกใบนี้เรายังอยู่ภายใต้อิทธิพลของเจ้าแห่งย่านอากาศแล้วก็เหล่าวิญญาณชั่วเราต้องเป็นทหารเราต้องเป็นนักต่อสู้สู้กับใครสู้กับมารสู้กับวิญญาณชั่วสู้กับสิ่งที่ชั่วร้ายนะคะ มารซาตานพยายามเสาะหาคนที่มีความกลัว กลัวจนไม่กล้าเดินกับพระเจ้า กลัวเขาว่าบางคนกลัวมากกว่านั้นกลัวจนไม่รับใช้มารหาช่องทางที่จะเล่นงานกับคนที่มีความกลัว กับคนที่ไม่ก้าวหน้าไม่กล้ารับใช้ไม่กล้าที่จะพัฒนาของประทานไม่กล้าที่จะเดินกับพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายไม่กล้าที่จะจ่ายราคาเพื่อพระเจ้า วันนี้เราต้องรู้ว่าถ้าเราอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นมารซาตานมันชอบเราจำเป็นจะต้องมีชีวิตที่มีอิทธิพลต่อมาร เมื่อเราอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเติบโตเข้มแข็งถ้าเราเป็นทหารของพระคริสต์เราจะเป็นผู้พิทักษ์เราจะเป็นผู้รักษาเราจะปกป้องชุมชนเราจะขับผีออกเราจะรู้ตัวตนว่าเราคือใครเรามีพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเราเราจะไม่กลัวมารซาตานเพราะมารซาตานมันกลัวเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมารซาตานมันจึงหาคนที่มีความกลัวเพื่อหาช่องทางที่มันจะเล่นงานเพื่อที่จะไม่ให้เราก้าวหน้าเพื่อที่จะขัดขวางการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเรา นะคะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ฉลาดเราจะเป็นคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณแล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้าเราจะมีชัยเหลือล้นสำหรับพระเจ้าแล้วพระเจ้าแสวงหาเสาะหาคนแห่งความเชื่อเชื่อพระคำเชื่อพระเจ้าด้วยน้ำใสใจจริงพระเจ้าจะพัฒนาพระเจ้าจะสร้างเราสอนเราพระเจ้าจะให้เราเป็นทหารของพระเยซูคริสต์ที่เข้มแข็งและกล้าหาญมีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่ดียอดเยี่ยมแล้วก็มีนิมิตเพื่อพระเจ้าด้วยมีการมีนิมิตเพื่อพระเจ้าก็คือการที่เรารับพระมหาบัญชาการประกาศแต่ละวิแต่ละวันส่วนตัวทั้งทำงานทั้งใช้ชีวิตเพื่อการประกาศเพื่อเป็นแบบอย่างเป็นแสงสว่างเป็นเกลือไม่ทำบาปไม่ทำชั่วแต่ทั้งประกาศด้วยปากทั้งประกาศด้วยชีวิตพระเจ้าจะสวมใส่วิญญาณที่เข้มแข็งให้กับท่าน ถ้าท่าทีของเรานะคะเป็นท่าทีที่รับพระมหาบัญชาแล้วก็เชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระเจ้าไม่ใช่กฎประหารให้ตายการที่เรารักพระเจ้าก็เป็นเรื่องง่ายที่เราจะเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าหรือธรรมบัญญัติของพระเจ้าเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่กับท่านแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยท่านในการที่จะลุกขึ้นอย่างผู้ที่เข้มแข็งและกล้าหาญ พระเจ้าจะเสาะแสวงหาคนที่มีความเชื่อไม่ใช่คนที่มีความกลัว มารหาคนที่มีความกลัวและหาช่องทางจะทำลายและขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในฝ่ายวิญญาณมารซาตานไม่ต้องการให้คริสเตียนเติบโตในฝ่ายวิญญาณ จึงเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาล่อลวงเราออกจากทางพระเจ้าแม้จะเรื่องการเงินเรื่องเพศเรื่องกิเลสตัณหาเรื่องวิญญาณของโลกเรื่องมักใหญ่ไฟสูงสารพัดนะคะที่มารซาตานมันรู้ว่ามนุษย์เนื้อหนังต้องการอะไร และมนุษย์เหล่านั้นแสวงหาแสงสี แต่วันนี้เราจะแสวงหาพระเจ้า เราจะไม่กลัวแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรเพราะว่าพระเจ้าจะสวมใส่วิญญาณที่เข้มแข็งภายใน อันเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือชีวิตที่พระเจ้าต้องการให้เราเคลื่อนไปกับพระเจ้าเราจะมีชีวิตที่ชนะคริสตจักรของพระเจ้าจะมีพลัง และชีวิตของเราก็จะมีพลังมหาศาลพระวิญญาณจะทำให้จิตวิญญาณของเรามีการพัฒนานะถ้าเราใส่ใจสนใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณความเชื่อของเราก็จะเติบโตเมื่อความเชื่อเติบโตเข้มแข็งเมื่อไหร่ชัยชนะจะเกิดขึ้นกับคนนั้นฤทธิเดชก็จะมีกับคนนั้น พระเจ้าจะใส่ฤทธิเดชในชีวิตของคนนั้นของประธานต่างๆจะถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้ ไม่ว่ามารหรือสมุนของมันจะมีสร้างแรงกดดันต่างๆให้กับชีวิตของเรามากมายเพียงไรเท่าไหร่เราก็จะไม่กลัวเราจะไม่เกิดความกลัวเลยเพราะว่าเราถูกสร้างให้เติบโตให้เข้มแข็งให้เป็นทหารของพระเยซูคริสต์เราจึงไม่กลัวบางครั้งนะคะเราดำเนินชีวิตในโลกนี้มันมีเหตุการณ์ที่น่ากลัว แต่อย่ากลัวเลยนี่คือพระคำของพระเจ้าในโยชูวาบทที่1ข้อที่9ได้บอกกับเราอย่าคลามกลัวเลยเพราะว่าถ้าเรากลัวเมื่อไหร่มารซาตานมันจะเล่นงานมารซาตานมันจะมาควบคุมเราได้มันจะมากดดันมันจะทำให้เราไม่เจริญเพราะฉะนั้นหลายคนที่เข้าใจผิดว่าถ้าเราทำตามใจทำตามเนื้อหนังทำตามโลกเราจะได้ดีฟังดีๆมารโกหกเราติดตามพระเจ้าใช้ความเชื่อแล้วก็มีอิทธิพลต่อมารซาตานมารจะอยู่ใต้เท้าเราในหนังสือลูกาบทที่10ข้อ19บอกกับเราชัดเจน พระเจ้าให้เรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเราจะมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูถ้าเราไม่เข้าใจในการใช้สิทธิอำนาจในการเป็นลูกของพระเจ้าเราก็จะกลัวคนมากมายเขาดำเนินชีวิตแบบนี้ทำไมเราจะแตกต่างถ้าเรากล้าเชื่อพระเจ้าเรากล้าแตกต่าง แม้ว่าเราอาจจะแตกต่างในเรื่องการดำรงชีวิตนะคะคนที่เชื่อพระเจ้ากับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ามันก็แตกต่างวิถีชีวิตก็แตกต่าง เรากล้าประกาศไหมเรากล้าที่จะยืนหยัดยืนยันกับพระคำไหมเรากล้าที่จะให้คนเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราไหมเราไม่ต้องกลัวว่าคนจะเกลียดเราคนจะไม่คบเราคนจะไม่ให้เราเป็นเพื่อนทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีถ้าเรายืนหยัดไม่ตามโลกโลกจะตามเรา และเราก็จะทำพระราชกิจของพระเจ้าในโลกใบนี้โดยการที่เรามีอิทธิพลนะคะก็คือเราเป็นทหารของพระคริสต์เรารักษาการเจิมเรารักษาความเชื่อเราเป็นคนที่หิวกระหายเติบโตในทางของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาใช้ของประทานตลอดเวลาต่อสู้กับผีอยู่ตลอดเวลานี่คือเราจะเป็นคริสเตียนที่มีชัยชนะเมื่อเราถูกสร้างให้เป็นทหารของพระคริสต์เติบโตในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นพระราชกิจของพระเจ้ามาเปิดทางให้นะคริสเตียนหรือให้ผู้คนที่ต้อนรับพระองค์เนี่ยอยู่ในเส้นทางแห่งชัยชนะพระราชกิจแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์มาเปิดทางแห่งพระพรและมาปกป้องเราด้วยเพราะฉะนั้นอย่าหลงกลของมารซาตานว่าถ้าเราเติบโตเราจะไม่ได้อยู่ไม่ได้กินไม่ใช่นะคะเรากำลังเปิดประตูแห่งการอวยพรเรากำลังอยู่ในการปกป้องคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างฟังดีๆถ้าเราไม่มีพระเจ้าผีเล่นงานเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่ถ้าเรามีพระเจ้าแม้ว่ายังไม่มีอะไรพระเจ้าจะเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นได้ขอให้เรามีความเชื่อและขอให้เราเลือกที่จะเดินในทางของพระเจ้าเลือกทางนั้นในยอห์นบทที่14ข้อที่6ก็บอกเราพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้น เป็นทางไหนล่ะเป็นทางที่มีชีวิต เป็นทางนะคะที่ชนะเป็นทางที่นะได้ไปสวรรค์เป็นทางที่มีชีวิตนิรันดร์เราต้องเลือกทางนั้นก็คือทางของพระเยซูคริสต์นี่แหละเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องตอกย้ำชัยชนะที่เรามีชัยชนะเหนือศัตรูมันเกี่ยวข้องกับคริสตจักรที่สร้างเราด้วยที่กระตุ้นไฟวิญญาณที่ใส่ใจสนใจที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องเติบโตหิวกระหายปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ของพี่น้องเองด้วยนะคะเมื่อเราอยู่ท่ามกลางอุปสรรคปัญหาวิญญาณชั่วผีมารซาตานโรคภัยไข้เจ็บเราจะเป็นนักต่อสู้เราจะต่อสู้เป็นเราจะเข้มแข็งเราจะไม่กลัว เราจะจัดการกับปัญหาได้เราจะจัดการกับความบาปได้เราจะจัดการกับมารซาตานได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะว่าการที่เรามีสุขภาพดีก็คืออยู่ภายใต้คริสตจักรที่มีนะคะ สุขภาพนะ ดีด้วย เรามีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่เข้มแข็งเรามีสุขภาพที่เติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นนักรบเป็นนักต่อสู้ฝ่ายวิญญาณเพราะว่าเราอยู่ภายใต้คริสตจักรที่เข้มแข็งแล้วก็เติบโตเป็นคริสตจักรที่ตอกย้ำเรื่องชัยชนะที่เราจะชนะศัตรูได้อย่างไรเราจะไม่กลัวเรามีพระเยซูคริสต์ เราจะเติบโตไปกับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะสร้างเราผ่านคริสตจักรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่เรามีคริสตจักรที่กระตุ้นเราไม่เพียงแต่กระตุ้นนะคะเศรษฐกิจพี่น้องกระตุ้นฝ่ายวิญญาณพี่น้องให้ลุกขึ้นเป็นกองทัพของพระเจ้าฝ่ายวิญญาณของท่านก็จะมีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานมีฤทธิเดชเราจะไม่หมกเม็ดมีอะไรเราก็จะบอกเราก็จะสอนเราก็จะเตือนอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นพระพรคริสตจักรจะต้องเปิดโอกาสให้พี่น้องมาได้รับพระพร ไม่ต้องกลัวว่าพี่น้องจะโกรธนะ ถ้าเราหวังดีถ้าเราใจสะอาดกับพี่น้องฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเขาให้เข้าใจด้วย แม้ว่าช่วงแรกๆเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะต่อไปต่อมาเขาจะโล่งเขาจะรู้ว่าคริสตจักรรักเขาพระเจ้ารักเขาคริสตจักรจึงกระตุ้นฝ่ายวิญญาณพี่น้องให้ลุกขึ้นเพื่อเขาจะมีชัยชนะเหนือความตายมีชัยชนะเหนือมารมีชัยชนะเหนือบาปและคำสาปแช่ง ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรคริสตจักรของพระเจ้าที่จะลุกขึ้นฉายแสงที่จะลุกขึ้นสร้างคนของพระเจ้าที่จะเป็นทหารของพระเยซูคริสต์อวยพรคริสตจักรแต่ละที่แต่ละแห่งอวยพรผู้เชื่อแต่ละที่แต่ละแห่งที่เราจะเติบโตและเราจะชนะไปด้วยกันเราจะเจริญลุดหน้าก้าวหน้าอย่างไม่ธรรมดามารซาตานจะอยู่ใต้เท้าเรา เราจะมีชัยเหลือล้นทุกสถานการณ์สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน พระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ
ความเต็มและล้นในชีวิตนะคะสวัสดีในเช้านี้
ชาโมพระเจ้า